รับฟังข่าวสารความเคลื่อนไหวใกล้ตัวในข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการ โดยสถานีวิทยุมอปัตตานี FM หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสองห้า MHz
พบกับข่าวท้องถิ่นและข่าวบริการประจำวันพุธที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หัวข้อข่าวมีดังนี้ ผู้ว่าปัตตานีต้อนรับ ดอกเตอร์นัสซิส มูฮัมหมัด อิยาด ผู้ตัดสินชี้ขาดทางศาสนาอิสลาม แห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ พร้อมปาฐกถาพิเศษเรื่องอิสลามสายกลาง สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนร่วมกับมอปัตตานี และเครือข่ายเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัย สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการติดตามสถานการณ์น้ำ เพื่อเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัย นำความรู้สู่การประยุกต์ใช้จริงในพื้นที่ และข่าวสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร เปิดรับสมัครหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เจ็ด ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว เมื่อวานนี้ที่ห้องประชุม อิหม่ามอันวาวี ชั้น สี่ อาคารวิทยาลัยอิสลามนานาชาติ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี นางพาติมอสดียามู ผู้ว่าราชการจังหวัดปัตตานี ให้การต้อนรับศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นาซิส มูฮัมหมัด อิยาด ผู้ตัดสินชี้ขาดทางศาสนาอิสลาม แห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ ในโอกาสเยือนคณะวิทยาการอิสลาม มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีเพื่อพบปะและกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ แนวทางสายกลางในสังคมพหุวัฒนธรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์อรรถชัย เอื้ออนันตสัน รองอธิการบดีวิทยาเขตปัตตานีกล่าวต้อนรับ พร้อมทั้งผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์มูฮัมหมัดรอฟลีแวฮามะ คณบดีคณะวิทยาการอิสลาม กล่าวแนะนำพันธกิจและบทบาทของคณะในด้านการศึกษาการวิจัย และการบริการวิชาการ มีผู้เข้าร่วมกว่า สี่ร้อย คนประกอบด้วยคณาจารย์ นักเรียนนักศึกษาจากคณะวิทยาการอิสลาม ผู้แทนจากคณะและหน่วยงานต่างๆของมหาวิทยาลัย ตลอดจนผู้สนใจทั่วไป กิจกรรมประกอบด้วยการอัญเชิญพระมหาคัมภีร์กุรอาน โดยนายกฤษณะหังสาบุตร นักศึกษาสาขาการสอนอิสลามชั้นปีที่สาม คณะวิทยาการอิสลาม การปาฐกถาพิเศษโดยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์นัสซิน มูฮัมหมัด อิยาด ผู้ตัดสินชี้ขาดทางศาสนาอิสลาม หรือมุฟตีแห่งสาธารณรัฐอาหรับอียิปต์ที่บรรยายถึงแนวทางอิสลามสายกลาง ในการอยู่ร่วมกันอย่างสันติท่ามกลางความหลากหลายทางวัฒนธรรม ในการมาเยือนครั้งนี้นับเป็นภารกิจสำคัญในการส่งเสริมแนวทางวัสดียะหรืออิสลามสายกลางอันเป็นรากฐานที่ คณะมุ่งมั่นดำเนินการอย่างต่อเนื่องผ่านการขับเคลื่อนโดยศูนย์วสดิยศึกษาและถือเป็นเกียรติยศอย่างยิ่งของมหาวิทยาลัยรวมถึงโอกาสสำคัญที่ตอกย้ำบทบาทของคณะวิทยาการอิสลามในการเชื่อมโยงเวทีวิชาการกับประชาคมโลกมุสลิมตลอดจนการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักการอิสลามสายกลางเพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างสันติในสังคมพหุวัฒนธรรมนอกจากนี้ยังสะท้อนให้เห็นถึงศักยภาพและความก้าวหน้าของคณะในฐานะศูนย์กลางทางวิชาการที่ได้รับการยอมรับในระดับนานาชาติโดยเฉพาะในโลกมุสลิมซึ่งพร้อมจะสืบสานบทบาทนี้ต่อไปอย่างมั่นคง เมื่อวานนี้เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมปริชากรชั้น สี่ อาคารสำนักงานวิทยาเขตปัตตานี สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน ร่วมกับมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี และเครือข่ายเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัย สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดโครงการฝึกอบรมเชิงปฏิบัติการการติดตามสถานการณ์น้ำเพื่อเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัยโดยมีผู้แทนจากหลายภาคส่วนเข้าร่วมอาทิ ผู้แทนสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศ แพทย์หญิงเพชรดาวโตมีนา อดีตที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาส นางสาวเยาวภาอินชนะ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปัตตานี รองศาสตราจารย์ดรวสันต์พลาไสย รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยนราธิวาสราชนครินทร์ เครือข่ายอวส่วนหน้า สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ตลอดจนเครือข่ายเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัยในพื้นที่ มีผู้เข้าร่วมอบรมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ คน โดยได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอรุณิวรรณบัวเนียว รองอธิการบดีฝ่ายวิจัยและพันธกิจสังคมวิทยาเขตปัตตานีกล่าวต้อนรับและกล่าวแสดงความยินดีในโอกาสที่มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานีได้รับความไว้วางใจจากสำนักงานพัฒนาเทคโนโลยีอวกาศและภูมิสารสนเทศองค์การมหาชนให้เป็นพื้นที่ในการถ่ายทอดองค์ความรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านการจัดการภัยพิบัติอันจะนำไปสู่การวางแผนรับมืออย่างมีระบบและการดูแลผู้ได้รับผลกระทบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากนั้นดร.รอยบุญรัศมีเทศผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชนให้เกียรติกล่าวเปิดโครงการ โดยได้กล่าวถึงบทบาทภารกิจหลักของสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน ซึ่งดำเนินการตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง ต้นทางคือคลังข้อมูลน้ำแห่งชาติ ปลายทางคือภารกิจการฟื้นฟูทรัพยากรครอบคลุมทุกพื้นที่รวมทั้ง สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ การจัดโครงการอบรมครั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้ารับการอบรมได้เข้าถึงข้อมูลแห่งชาติ เพื่อสนับสนุนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ทางข้อมูลดาวเทียม ข้อมูลภูมิสารสนเทศ เพื่อวิเคราะห์ตัดสินใจ และวางแผนในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย การจัดโครงการอบรมเชิงปฏิบัติการ การติดตามสถานการณ์น้ำ เพื่อเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัย สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ครั้งนี้ จัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวข้อในการบรรยายที่สำคัญดังนี้โครงการเฝ้าระวังภัยพิบัติลุ่มน้ำปัตตานี โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสมพรช่วยอารี ผู้อำนวยการสำนักวิทยาบริการ มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี ประธานโครงการเฝ้าระวังภัยพิบัติลุ่มน้ำปัตตานี พี บี Watch การพัฒนาการจัดการน้ำชุมชนและแนวทางการฟื้นฟูพัฒนาในพื้นที่ โดยนายมงคลงามเจริญวงศ์ผู้อำนวยการฝ่ายจัดการน้ำชุมชน การแลกเปลี่ยนเรียนรู้เครือข่ายชุมชนเพื่อการเตรียมความพร้อมและรับมือเพื่อเฝ้าระวังภัยแล้งอุทกภัยในพื้นที่ โดยนายดอเลาะอาลีสาแม นายโกเมศทองบุญชู ผู้แทนเครือข่ายชุมชน การติดตามสถานการณ์น้ำเชิงบูรณาการเพื่อวางแผนและรับมือภัยพิบัติ โดยนายวันธนศักดิ์สุปกิ่ง ผู้อำนวยการฝ่ายส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและสารสนเทศทรัพยากรน้ำ ประเทศไทยภัยน้ำท่วมน้ำแล้ง โดยนายพงศกรอ่อนนิ่ม นักวิเคราะห์ข้อมูล สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน เข้าใจเข้าถึงการประยุกต์ใช้ข้อมูลสารสนเทศ และเทคโนโลยีเพื่อสนับสนุนการปฏิบัติงานในพื้นที่ โดยนายวาสุกรีแซ่เตีย และนายพิรณัฐดอนปัญญา นักวิเคราะห์ข้อมูล สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน รูปแบบการนำเสนอและการจัดทำรายงานวิเคราะห์สถานการณ์น้ำภาคทฤษฎี โดยนางสาวสุภาพรสุพินิจนางสาววัชราพรสร้อยจำปา นักวิเคราะห์ข้อมูล สถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำองค์การมหาชน นอกจากนี้ยังมีการแบ่งกลุ่มนำเสนอและจัดทำรายงานวิเคราะห์สถานการณ์น้ำด้วย การจัดการอบรมในครั้งนี้เป็นการขับเคลื่อนแผนการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ไปสู่การปฏิบัติเพื่อเป็นการเฝ้าระวังและรับมือภัยแล้งอุทกภัยให้กับบุคลากรของกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อจัดการความเสี่ยงจากภัยแล้งและอุทกภัยร่วมกันต่อไป และข่าวสุดท้ายประจำวันนี้นะคะ เป็นข่าวสมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร เปิดรับสมัครหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เจ็ด ค่ะ สมาคมวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักรในพระบรมราชูปถัมภ์เปิดรับสมัครผู้สนใจเข้าร่วมอบรมหลักสูตรการบริหารความมั่นคงสำหรับผู้บริหารระดับสูงรุ่นที่ เจ็ด คุณสมบัติของผู้สมัครอายุ สี่สิบถึงหกสิบห้า ปี เปิดรับสมัครตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนี้ อบรมระหว่างเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ทุกวันเสาร์ ณ วิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร สถาบันวิชาการป้องกันประเทศ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่นางสาวเฟื่องฟ้าปักศรี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง แปด เก้า สอง ห้าหกห้า ข้อสำคัญ การที่จะเป็นคนเก่งจริงและดีแท้นั้น ต้องเป็นให้ตลอดกล่าวคือ ไม่ว่าจะอยู่ณที่ใดในฐานะใดก็ตาม ต้องตั้งตัวตั้งใจให้มั่นคงหนักแน่น ที่จะประพฤติตนปฏิบัติงานทุกอย่างโดยยึดมั่นในความดีและความถูกต้องเสมอไป จึงขอให้ทุกคนทั้งผู้ที่จะออกไปศึกษาต่อ และประกอบอาชีพการงานได้รักษาความเก่งและความดีที่มีอยู่ พร้อมทั้งสร้างเสริมให้เจริญงอกงามยิ่งยิ่งขึ้น เพราะคุณสมบัติเหล่านี้จะเกื้อหนุนแต่ละคนให้ประสบแต่ความสุขความสำเร็จทั้งในชีวิตและกิจการงานได้แท้จริง พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ในพิธีพระราชทานประกาศนียบัตรทุนและรางวัลของวชิราวุธวิทยาลัย ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ณ วชิราวุธวิทยาลัย จบข่าวพรพิมลอุไรรัตน์อ่าน